ครับ ก็วันนี้อยากจะชวนรัฐบาลพิจารณาเรื่องที่เราเซ็นกับสหรัฐอเมริกานะครับ จริงๆมันมีสองเรื่อง ครับ อันนี้จริงมันมีสองเรื่องนะครับที่เหมือนจะเกี่ยวกัน แต่ว่าต้องบอกว่ามันอยู่คนละยก เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่อง joint statement เรื่องภาษีทรัมป์นะครับที่เราเจรจาเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยมันเป็นยกที่สามแล้วนะครับ ยกแรกเนี่ยคือตอนเดือนเมษาที่ทรัมป์เนี่ยบอกว่าขึ้นภาษีเราเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ยกที่หนึ่งเหมือนจะแพ้น็อกนะครับ และยกที่สองเนี่ยก็คือช่วงสักเดือนสิงหากันยานะครับมีการประกาศลดว่าลดให้เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนั้นน่ะสังคมไทยโดยทั่วไปก็ยังไม่รู้ว่าเราเอาอะไรไปแลกเขาถึงได้ลดมานะครับอันนี้ยกที่สองนะครับทีเนี้ยสัปดาห์นี้นะครับที่ทรัมป์ไปอาเซียน แล้วก็ทาง White House เองก็มีการประกาศเป็น joint statement ออกมา ผมคิดว่าอันนี้เป็นยกที่สามแล้ว ถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยยกที่สามมันคือยกตัดสินนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่านี่คือโค้งสุดท้ายที่มีความสำคัญที่จะต้องเปิดละว่าใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้จากการที่เราไปยอมต่อรองลดภาษีจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้รอบนี้เราก็เลยอยากให้มีการ ชวนชักชวนคนที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดคุยได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ายกที่สองที่ที่เราไปลดลดภาษีมาเนี่ยต้องบอกว่ามีแต่หัวหัวหรือแกนนำของแต่ละ sector เข้าไปคุยทั้งนั้นเลยกับทีมไทยแลนด์แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องจริงๆเช่นเกษตรกรคนที่เกี่ยวข้องกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ดังนั้นพอมันเป็นยกที่สามแล้วยกที่สามมวยไทยก็คือยกตัดสินเนี่ยเราอยากให้รัฐบาลนะครับแล้วก็ทีมไทยแลนด์เนี่ยเปิดกว้างเอาคนที่เกี่ยวข้องที่เขาจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะเข้าไปคุยไม่ใช่ต่อรองว่าถ้าต้องเยียวยาเยียวยายังไงมันคุ้มหรือไม่ที่จะแลกนะครับและยกที่สามเนี่ยข้อดีอย่างนึงคือเราเห็นละว่าประเทศคู่แข่งเราอ่ะเขาชกกับอเมริกายังไง รอบนี้เราเห็นแล้วว่าเวียดนามเนี่ยเอาอะไรไปสู้นะครับเห็นแล้วว่าเวียดมาเลเซียเอาอะไรไปสู้ ผมก็เลยชวนเปรียบเทียบว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเอาไปแลกกับอเมริกาเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างอย่างเครื่องบินนะครับเครื่องบินเนี่ยอเมริกาบังคับให้ทุกประเทศซื้อหมดเลย แต่ปรากฏว่าของเราเนี่ยซื้อเยอะสุดเครื่องบินเนี่ยเราในใน joint statement เนี่ยเราเขียนว่าเราจะซื้อแปดสิบลำนะครับรวมมูลค่าก็หกแสนกว่าล้านบาท นะครับเราต่อรองให้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราซื้อเครื่องบินแปดสิบลำแต่เวียดนามนะครับเวียดนามเขาต่อรองจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสูงกว่าเรานะครับยกที่หนึ่งเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาต่อรองลงมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เขาต่อรองมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาซื้อเครื่องบินแค่ห้าสิบลำเท่านั้น นะครับในขณะที่เราเสนอไปถึงแปดสิบลำเยอะกว่าส่วนมาเลนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยมาเลนี่เสนอไปแค่สามสิบลำเท่านั้นเองดังนั้นผมคิดว่าข้อดีของการต่อยยกที่สามเนี่ยก็คือเรารู้แล้วว่าคู่แข่งเราเอาอะไรไปแลกแล้วเรามันคุ้มไหมที่เราจะแลกขนาดนั้นหรือเราจะลองต่อรองลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความคุ้มค่าจาก sector อื่นหรือเปล่านะครับรวมสินค้าเกษตรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับของเราเนี่ยระบุชัดเลยว่าเราจะซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เราจะมีนำเข้าพลังงานแต่ของเวียดนามเนี่ยครับเขาเขียนไว้กว้างๆเขาเขียนไว้จำนวนตัวเลขแต่เขาปลายเปิดเขาจะไปต่อรองกันในประเทศได้ว่าเขาจะซื้ออะไรในอนาคตนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าพอเราเป็นยกที่สามเราเห็นคู่แข่งเขาชกยังไงเราควรจะดูเขาแล้วก็อะไรที่เราคิดเราให้เยอะเกินไปเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนมีมีโอกาสเปลี่ยนนะครับเพราะนี่ยังเป็นยกที่สามยังไม่สรุปสุดท้ายนะครับก็อยากให้รัฐบาลพิจารณาตรงนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่เรื่องเป็นเรื่องร้อนขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่อง rare earth หรือว่าเรื่องแร่หายากต้องบอกว่าเนี้ยเพิ่งอยู่ยกที่หนึ่งนะครับไอ้ joint statement ภาษีทรัมป์เนี่ยยกที่สามแล้วแต่ rare earth แร่หายากเนี่ยเพิ่งยกที่หนึ่งเองครับมันเป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยในเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์เดินทางมาเขาก็อยากเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ที่เขาจะกวาดรายละเอียดเก็บเรื่อง rare earth กับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้รวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับดังนั้นก็เลยเปิดการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไว้ก่อนต้องบอกว่าณจุดนี้ยังไม่มีใครได้ใครเสียยังเป็นแค่ยกที่หนึ่งยังเพิ่งเปิดหน้าดูทิศทางดูท่าทีกันว่าใครจะต่อยแรงต่อยเบาแต่เราต้องเตรียมตัวแล้วครับเราต้องสำรวจของเราด้วยแล้วเราต้องถ้ามีการเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในอนาคต สิทธิบัตรผลประโยชน์ต่างๆต้องชัดเจนครับต้องเริ่มคุยแล้วในเมื่อมันเป็นยกที่หนึ่งระฆังดังแล้วเนี่ยต้องเริ่มคุยจะปล่อยไว้ไม่ได้เพราะถ้าเราปล่อยไว้อาจจะถูกเอาเปรียบก็ได้นะครับดังนั้นต้องบอกว่าณจุดนี้อาจจะยังไม่อันตรายแต่ต้องเริ่มเตรียมพร้อมภายในประเทศแล้วนะครับก็ขอให้แยกกันนะครับ Joint Statement ภาษีทรัมป์ยกที่สามแล้วงวดสุดท้ายต้องลงรายละเอียดแล้วแต่ว่า Rare Earth ยกที่หนึ่งยังไม่น่ากังวลแต่ต้องเริ่มเตรียมพร้อมครับ
ตอนนี้เท่าที่ประเมินดูเนี่ยค่ะ เราเสี่ยงที่จะเสียเปรียบอะไรมากที่สุดคะถ้ายังเดินหน้าต่อ
ครับตอนนี้จริงๆเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์ยึดเอาในการเจรจากับประเทศเอเชียเนี่ยคือเรื่องภาษีดิจิทัลนะครับบริการและผลิตภัณฑ์ดิจิทัลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญและเป็นสิ่งที่ประเทศไทยก็มีการสูญเสียออกนอกประเทศเหมือนกันเพราะว่าบริการต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยก็มาจากสหรัฐเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้มีการเขียนไว้ใน statement เลยว่าขอให้เรายกเว้นการเก็บภาษีนะครับในที่ถ้าไปดูนะครับเวียดนามยังไม่ระบุนะครับเวียดนามเขียนไว้ว่าจะไปเจรจาต่อจะไปหาข้อสรุปต่อแต่ของเราเนี่ยเรียกว่าล้ำไปอีกขั้นไป commit หรือไปผูกมัดไว้แล้วว่าจะไม่เก็บอันนี้ก็อยากให้กลับมาคุยกันหลังบ้านภายในประเทศเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะคุ้มค่าจริงหรือเปล่ากับสิ่งที่เราจะได้มาครับ
ซึ่งมันจะมีผลอะไรคะถ้าเรายังเดินหน้าอยู่หรือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น
ครับต้องบอกว่าตรงนี้จะทำให้การเก็บรายได้ของเรานะครับทั้งเรื่องของภาษีที่เราก็มีรายได้แต่ละปีลดลงเรื่อยๆแล้วเงินมันก็ออกไปทางช่องทางออนไลน์ช่องทางดิจิทัลต่างๆมากขึ้นนะครับก็จะเป็นปัญหาที่เราจะเก็บภาษีหรือเก็บเงินภาระทางการคลังในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับแล้วมีอีกเรื่องนึงครับที่อาจจะยังไม่ค่อยเป็นข่าวก็คือใน statement ที่เราเซ็นกับอเมริกาเนี่ยระบุชัดเจนว่าขอให้กรมศุลกากรยกเลิกระบบการให้เงินสินบนและรางวัลนำจับ ซึ่งต้องเรียนว่าประเทศไทยเราใช้กันมายาวนานนะครับแล้วก็มีการใช้อันเนี้ยกับสินค้าจากประเทศต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นรายได้ของตัวกรมและข้าราชการนะครับแต่ใน statement เขียนไว้อเมริกาขอให้เรายกเลิกระบบการให้สินบนระบบการนำรางวัลนำจับของกรมศุลกากรอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยคุยกันในประเทศเลยแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวครั้งแรกก็อยากให้ทางรัฐมนตรีคลังนะครับคุยให้ชัดนะครับว่าตกลงเราจะเดินทางนี้จริงหรือเปล่าแล้วมันมีผลได้หรือผลเสียยังไงทั้งกับประเทศแล้วก็ตัวกลไกราชการนะครับผมคิดว่าข้าราชการหลายรายข้าราชการในกรมศุลกากรก็คงจะตกใจเช่นเดียวกันที่มีเรื่องนี้ออกมานะครับแต่เรายังไม่เคยคุยกันในประเทศเลยว่ามันจะคุ้มจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเราไปเว้นให้อเมริกา และสินค้าประเทศอื่นบริษัทจากประเทศอื่นเราจะเว้นหรือเปล่าตรงนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับดังนั้นอย่างที่เรียนว่าพอเป็นยุคที่สามแล้วเนี่ยผู้ได้ผู้เสียเราเริ่มรู้แล้วว่าใครเกี่ยวข้องเกษตรกรกรมศุลกากรนะครับหรือคนที่ต้องมาซื้อเครื่องบินนะครับหรือผู้บริโภคต่างๆที่ใช้บริการดิจิทัลของสหรัฐตรงนี้ครับผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราใช้เวทีนี้เพราะว่าอย่างที่รัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุปจีบอกไว้ว่าจะจัดการให้เสร็จภายในปลายปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดังนั้นเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ก็เหลืออีกสักสองเดือนเท่านั้นเองนะครับในการที่จะมาจัดการกันภายในก็อยากให้ตรงเนี้ยรัฐบาลเปิดเวทีรับฟังกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วนะครับเพราะว่ายกที่สองเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันเลยยกที่สามเนี่ยควรจะเปิดให้ประชาชนที่เกี่ยวข้องเข้ามาคุยกันได้แล้วครับ
แล้วมองยังไงกับทาง บทบาทของทางคุณอนุทินด้วยกับการที่ไปเป็นผู้นำตัวแทนประเทศไทยแต่ไป commitment มาแล้วไป commit ในประเด็นที่คนไทยอาจจะยังแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่ติดตามอยู่ในวงในเองก็แบบพยายามจะหารายละเอียดแต่มันก็ยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ย น่าแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าตัว joint statement นะครับ ที่เซ็นเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ยถ้าเป็นกรณีของมาเลเซียทรัมป์และอเมริกาเขียนไว้ชัดเจนเลยเรื่อง rare earth เพราะเขารู้ว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นแหล่งผลิตและวัตถุดิบที่สำคัญนะครับแต่ของไทยไม่มีเรื่องนี้อยู่ใน joint statement หรือเรื่องภาษีทรัมป์เลยแต่อยู่ดีๆก็กลับมาแทรกอยู่ในเรื่อง เอ็ม โอ ยู จะเรียกว่าฉบับเฉพาะกิจก็ได้นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยควรจะเป็นเรื่องที่สื่อสารกับสังคมก่อนได้เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็ไม่ใช่จุดที่อันตรายจนเปิดเผยไม่ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะฝากเรียนว่าถ้าในอนาคตจะมีการเซ็นสัญญาที่มันกระทบเศรษฐกิจระยะยาวอย่างเงี้ยควรจะมีการเปิดเผยต่อนะครับแต่อย่างไรก็ดี เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่ rare earth เนี่ยครับยังเป็นยกที่หนึ่งนะครับเราก็หวังว่ายกที่สองจะเปิดให้ประชาชนและมีการประเมินว่าคุ้มค่าหรือเปล่าการแบ่งผลประโยชน์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรอย่าปล่อยให้ไปจนถึงยกที่สามยกสุดท้ายแล้วเรากลับตัวไม่ได้ครับ
แต่มันมีผลอะไรมากน้อยขนาดไหนคะภายใต้กรอบระยะเวลาสี่เดือนของรัฐบาลอนุทินแต่ว่าการไป
อืม
ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ที่ดูเหมือนผูกมัดกันไปทั้งระยะกลางระยะยาวด้วยนะคะมันจะมีผลอะไรต่อประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ครับ ข้อดีของการเป็น เอ็ม โอ ยู ก็คือประเทศไทยรู้จักคำว่า เอ็ม โอ ยู ตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ดังนั้นก็ขึ้นกับเจตจำนงของทั้งสองฝ่ายนะครับถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู จะยกเลิกได้นะครับแล้วก็มีการเขียนเอาไว้นะครับตรงนี้มีการเผยแพร่ในเว็บของทำเนียบขาวของสหรัฐแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่จุดอันตรายแต่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็กังวลว่าอยากให้เสนอเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยบอกประชาชนก่อนแต่ถัดจากนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่เราได้สำรวจกันจริงจังว่าสุดท้ายอ่ะเรามี rare earth หรือเปล่าเพราะจากข้อมูลที่มีอยู่นะครับถึงเราจะติดอันดับเรียกว่าอันดับหกของโลกนะครับแต่เป็นเรื่องของกระบวนการผลิตซะมากกว่าเพราะเรามีบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนแล้วก็นำสินแร่จากประเทศอื่นเข้ามาแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่ชัดเจนว่าสุดท้ายเรามี rare earth เนี่ยแค่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องกระบวนการผลิตก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลต่อกระบวนการทางสิ่งแวดล้อมแล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตครับดังนั้นเรื่องนี้เรื่องเรื่อง rare earth เนี่ยจริงๆมันซ้อนกันสามเรื่องเนาะ ใหญ่สุดเลยเนี่ยมันภูมิรัฐศาสตร์ครับเพราะว่าถ้าคุณเซ็นกับ เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐอเมริกาแล้วเดี๋ยวจีนก็จะมาถามว่าแล้วกับจีนจะเอาอย่างไรแล้วถ้าเกิดเราเริ่มด้วยการยอมมหาอำนาจประเทศหนึ่งเราก็อาจจะต้องไปยอมมหาอำนาจประเทศอื่นต่อและอาจจะต้องยอมให้เขามากกว่าที่น่ากังวลคือตรงนี้นะครับแต่นี่เป็นชั้นที่หนึ่งของเรื่องนี้เท่านั้นเองชั้นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างที่ทางสสพรรคเราก็พยายามเตือนเหมือนกันว่าในเมื่อเรายังจัดการปัญหาภายในอย่างเช่นสารพิษแม่น้ำกกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้ก็น่ากังวลว่าถ้าเราทำเรื่องนี้จริงจังในประเทศไทยเราจะควบคุมได้จริงหรือเปล่านะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่สองที่ต้องกังวลนะครับอีกในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ด้วยครับว่าถ้าเกิดเราเกิดโชคดีมีสินแร่และมีความสามารถในการผลิตขึ้นมาจริงๆสุดท้ายจะแบ่งปันผลประโยชน์ยังไงให้เราไม่เสียในระยะยาวนะครับดังนั้นเรื่อง rare earth เนี่ยก็มีสามชั้นต้องต้องทำไปพร้อมกันครับ
เสียงยืนยันจากรัฐบาลโดยทางรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมคุณธนกรก็บอกว่าไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายในส่วนของแร่ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นการรับ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐแต่อย่างใดเลยกรณีนี้มองไงบ้างครับเพราะว่าทางรัฐบาลยืนยันว่าไทยน่าจะได้ประโยชน์ในเอ็ม
ครับ
โอ ยู
เรื่องการไม่มีผลผูกมัดเนี่ยยืนยันว่าจริงครับเพราะว่าในความที่เป็น เอ็ม โอ ยู ก็เลยทำให้ขึ้นกับแต่ละฝ่ายว่าอยากคงสัญญาตัวนี้ต่อไปแค่ไหนนะครับดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่ว่าถ้าสามารถยกเลิกยกเลิกได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีรายละเอียดซ่อนอยู่เหมือนกันเช่นมีการเขียนไว้ถ้าว่าถ้าเกิดบริษัทที่เริ่มทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยก็จะให้ยึดตาม เอ็ม โอ ยู นี้นะครับดังนั้นก็เลยเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะมีผลระยะยาวแต่ในเมื่อมันยังเป็นยกที่หนึ่งก็คิดว่ายังมีเวลาคุยกันภายในประเทศครับ
ภาพรวมภาพรวมของการเจรจาการ เอ็ม โอ ยู ด้วยคิดว่ามันมีเรื่องดีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ผมคิดว่าเรื่องการเจรจาที่จะทำให้ยุติการใช้ความรุนแรงตามแนวชายแดนนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับดังนั้นต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นความสำเร็จในรอบนี้ที่เกิดขึ้นครับอันนี้ก็ถือว่าจะทำให้หวังว่าสถานการณ์มันจะสงบลงแต่อย่าลืมว่าถ้ามี third party หรือหน่วยงานที่สามหรือประเทศในนามของอาเซียนก็ได้เข้าไปช่วยจัดการผมคิดว่าจะทำให้กลไกมันเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้นครับ
แต่กังวลเรื่องของแบบคล้ายๆกับวาระซ่อนเร้นอะไรที่เรายังไม่รู้กันบ้างเนี่ยหรือกังวลที่ที่ทางพรรคจับตาดูอยู่หลังจากนี้ค่ะ
ครับก็ผมคิดว่าทั้งสองฝั่งทั้งเรื่องภาษีทรัมป์เองนะครับว่าคนที่ได้รับผลกระทบจะได้เข้าไปอยู่บนโต๊ะเจรจาแค่ไหนได้รับการเยียวยาได้รับการแจ้งเตือนได้รับการเตรียมพร้อมแค่ไหนอันนี้ทางพรรคประชาชนจะจับตากันต่อไปทั้งในระดับพื้นที่แล้วก็ระดับประเทศนะครับในด้านหนึ่งเรื่อง rare earth ก็ต้องบอกว่าเราก็เชื่อมโยงกับปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับเรามีความกังวลอยู่นะครับแต่ถ้าเตรียมพร้อมดีๆก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นจุดคานงัดที่จะได้เปรียบในอนาคตเช่นเดียวกันก็ต้องบอกว่าทั้งเรื่องภาษีทรัมป์แล้วก็เรื่องตัวแรกครับพรรคประชาชนก็จะติดตามต่อครับ
อย่างเรื่องใหญ่เมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องภาษีดิจิทัลใช่ไหมคะที่มีการยกประเด็นนี้มันจะไปยังไงกันต่อหรือว่าจะจับตายังไงกันด้วยไหมคะ
ครับ ครับผมคิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะใช้กลไกกรรมาธิการที่เรามีนะครับในการทำงานต่อว่าหน่วยงานราชการหนึ่งหน่วยงานราชการไทยรับรู้หรือยัง กับสองตรงนี้มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแผนเพราะที่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลของเราเนี่ยเดินหน้าไปหลายอันพยายามจะเขียนกฎหมายพยายามจะทำกฎระเบียบต่างๆให้มันครอบคลุมในการจัดการทั้งแพลตฟอร์มแล้วก็บริการดิจิทัลนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าทุกวันนี้ทั้งเงินและข้อมูลมันไหลออกไปนะครับตรงนี้น่ากังวลเรื่องข้อมูลมีอีกเรื่องนึงครับที่สำคัญเพราะว่าของไทยเนี่ยไปเขียนไว้ใน statement เลยว่ายอมให้มีการถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนอย่างเสรี แต่ของมาเลเซียเนี่ยเขาเขียนแปะไว้นิดนึงว่าจะต้องมีการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสมแต่ของไทยไม่มีประโยคนี้ว่าจะได้รับการคุ้มครองเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นกลเม็ดนิดที่มีความสำคัญนะครับดูเป็นประโยคเล็กๆแต่อย่างที่ทุกท่านทราบครับในกฎหมายเวลามีประโยคนึงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันทำให้การตีความการบังคับใช้ในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เราเรียนรู้จากประเทศเพื่อนบ้านเราได้ข้อดีก็คือการที่เราเป็น joint statement ยังไม่ final ยังไม่สุดสุดท้ายดังนั้นถ้าเราเหลือบมองเราเห็นประเทศเพื่อนบ้านมีบทเรียนอะไรอย่างเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลดิจิทัลเนี่ยครับผมคิดว่าต้องเปลี่ยนข้อความอย่างน้อยเรียนรู้จากมาเลเซียแล้วให้การคุ้มครองมากกว่าเดิมครับ
ไม่เช่นนั้นมันจะเกิดความเสี่ยงว่ายังไงข้อมูลคนไทยจะไหลออกไปโดยเสรีและไม่มีการป้องกันหรือมันจะมีความสุ่มเสี่ยงยังไงคะ
ครับเขาเขียนไว้เลยว่าขอให้มีการถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนอย่างเสรีเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ ดังนั้นถ้าอะไรที่มันเกิดประโยชน์ทางธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องที่กว้างมากมันก็จะเกิดการถ่ายโอนข้อมูลได้แต่ของมาเลเซียนะครับมีย้ำไว้ว่าจะต้องทำด้วยความปกป้องระมัดระวังตรงนี้ครับผมคิดว่าถ้าเกิดจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายจริงๆอยากให้มีเปลี่ยนตรงนี้แต่ก็หวังว่ากระบวนการต่อไปนะครับจะเดินหน้ากลับมาที่รัฐสภาและมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญตามรัฐธรรมนูญเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับมาที่รัฐสภาอีกครั้งครับ
ไม่ใช่ว่าไปดีลกันที่เวทีโลกแต่ว่าแบบพอมาถึงบ้านเราเราทำอะไรไม่ได้เรายังทำได้อยู่หลักกลไกนี้มีอยู่
เรายังทำได้อยู่ครับ เป็นยกที่สามและเป็นแต่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะถ้าในธันวาคมนี้ไม่เรียบร้อยมันจะมีปัญหาทั้งในเรื่องของการค้าแล้วก็ตัวกฎที่อาจจะโดนบีบบังคับนะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเราจะจับตามองแล้วก็พยายาม ระดมฝ่ายต่างๆมาที่เกี่ยวข้องนะครับทำงานต่อตอนนี้เรามีอนุกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องภาษีทรัมป์อยู่แล้วนะครับก็จะใช้กลไกนี้ในการติดตามต่อไปครับ
แต่ถ้ากลไกของทรัมป์เองมีการบังคับให้ใช้ภาษีหรือว่าไม่ไม่ตอบรับกับสิ่งที่ทรัมป์เสนอนะคะ
ครับ ครับ
เราเองก็ยิ่งเสียเปรียบไปกันใหญ่นะคะ
จริงๆตรงนี้นะครับผมอยากให้ใช้กลไกอาเซียนให้เป็นประโยชน์มากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาพยายามจะแยกชกเดี่ยวนะครับเรียกไทยเข้าไปคุยชกเดี่ยวเรียกเวียดนามเข้าไปคุยชกเดี่ยวเรียกมาเลเข้าไปคุยชกเดี่ยวแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยไปสู้กับอเมริกายังไงถือโอกาสจับมือกันในกลุ่มพันธมิตรที่เป็นอาเซียนนะครับอย่างน้อยมีการขีดเส้นร่วมกันว่าเฮ้ยอย่าให้ประเทศไหนต้องเสียไปอย่างที่ไม่คุ้มผมคิดว่าตรงนี้สามารถจับมือร่วมกันได้ไม่ควรจะคิดเป็นประเทศเดินไทยเดินของไทยอย่างเดียวครับตรงนี้ผมคิดว่าถ้าใช้กลไกอาเซียนซึ่งตรงนี้เราเห็นแล้วว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีความร่วมมือหลายอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเราจับมือกับประเทศอาเซียนได้การเจรจาโค้งที่สามจะทำให้เราไม่โดดเดี่ยวและมีโอกาสที่จะปรับข้อต่อรองให้เป็นประโยชน์กับเรามากขึ้น
มีข้อเสนอไปถึงรัฐบาลหรือโฆษกรัฐบาลด้วยไหมคะว่าในระหว่างนี้คือต้องมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างไรอธิบายให้กับสังคมเข้าใจอะไรอย่างไรได้บ้าง
ครับอยากให้มีการวางแผนการจัดงานเลยครับถ้าคิดว่ามันเหลือแค่เดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับแปดสัปดาห์แปดสัปดาห์เนี่ยแต่ละสัปดาห์ควรจะเรียกผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หนึ่งสัปดาห์จัดไปเลยให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับสัปดาห์แรกนี่มันถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ขอให้เป็นสัปดาห์นี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เข้ามาคุยกับรัฐบาลเข้ามาคุยกับตัวแทนภาคเอกชนนะครับสัปดาห์ที่สองถ้าเป็นเรื่องพลังงานที่เราไปเจรจาเป็นอย่างไรสัปดาห์ที่สามเรื่องเครื่องบินเป็นอย่างไรนะครับทั้งคุยภายในแล้วก็สื่อสารกับสังคมอยากให้ใช้แปดสัปดาห์โค้งสุดท้ายที่เหลือเนี่ยแปดวาระจัดไปเลยครับ
คือมันจะทำให้เกิดความกระจ่างหรือว่าแบบ
ทั้งกระจ่างแล้วคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมและรู้สึกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงบางคนที่รู้สึกว่าอาจจะได้ประโยชน์ก็จะได้เตรียมพร้อมสำหรับปีหน้าเพราะปีหน้านะครับอย่างที่ท่านทราบว่าเศรษฐกิจอาจจะแย่ลงถ้าใช้ตรงนี้ควรจะต้องพลิกให้มันเป็นโอกาสเหมือนกันไม่ให้มันซ้ำเติมเศรษฐกิจไทยครับ
แต่ถ้าไม่จัดล่ะคะ
ถ้าไม่จัดผมกังวล
แบบไปกันเงียบๆแบบนี้ค่ะ
ก็น่ากังวลครับเพราะว่าคนมีส่วนได้ส่วนเสียแล้วเวลาพูดถึงการนำเข้านี่มันหลักแสนล้านนะครับแสนล้านก็แปลว่าเป็นเศรษฐกิจเดิมของไทยที่มีมูลค่าอยู่แสนล้านเช่นเดียวกันมันก็จะกระทบคนจำนวนมากนะครับก็อยากให้ สองเดือนที่เหลือโค้งสุดท้ายนี้นะครับรัฐบาลจัดวาระให้ความสำคัญรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์นั่งหัวโต๊ะนะครับพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็รับฟังครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับประเด็นสาระก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าช่องของเรายังคงทำสิ่งที่มีประโยชน์นะครับอย่าลืมช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับช่องของเราไม่มีนายทุนไม่มีพรรคการเมืองไหนสนับสนุนนะครับมีแต่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับช่วยต่อชีวิตช่องเราคนละสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเราอาจจะขอลาหยุดหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากนะครับวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะต้องไปนครสวรรค์อีกแล้วนะครับเพราะพี่วิโรจน์เขามีวงเมาส์มอยนะครับน่าจะมีเรื่องสแกมเมอร์เยอะด้วยก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะตามไปถ่ายให้ทุกท่านนะครับที่นครสวรรค์ถ้าคิดว่าชอบการทำงานของเราอยากให้เราไปได้ทุกที่นะครับก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนนะครับผมกับน้องภูมินะครับขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับ เราจะไปพักผ่อนกันแล้วนะครับเพราะเราไม่ไหวแล้วนะครับน้องภูมิตอนนี้ ตาเหมือนคนร้องไห้มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับงานที่เราทำกันสองคนเรานะครับผมอยากขยายทีมแล้วอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับ